สิบโมงครึ่ง ตอนนี้เราเซ็ตของกันอยู่ ไปกันต่อ
เลย
เนี่ยตอนปี
ไอ้ทำยึดเนี่ย
เย้เย้
บ้านบ้านบ้านตรงข้ามเชียร์แมนยูป่ะพี่จะได้ปิดม่านไม่ม่านแสงสะท้อนตา
เย้เด็กเด็กสวอนซี
แดงมาเลย
ยังไงยังไงไม่คงไม่ถ่ายแล้ว แบบใช่ดิ เขาเตรียมเดบิวต์เข้าแบบค่ายแล้วเนี่ย
เสียงเดียวเจ้าชู้ไปหน่อย
เออเพลงเดียวเนาะ
เออ ไอที่มันร้องจานเท่ล่าสุด
เออใช่ไหม
จานเต้ที่มหาชัย
ที่ร้องกับไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่เด็กมันเยอะ
เพราะว่าอยู่ทำไมแบบเห็นผอม
เอาง่ายๆผมเห็นซ้อมสามอะพี่ คือผู้หญิงอยู่ด้วยกันเลย
ๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอ้า
เอ้าเท่เหรอ
สามศูนย์ครับ แค่อุ่นเครื่องผมแค่วอร์ม ถ้าผมเอาจริงแมนยูเจ็ดศูนย์คาบ้าน
เตะลิเวอร์พูล
หืมหืม
หลังจากชนะมาสามศูนย์
หืม หืม
เขาก็ยังมีแรงเหลืออยู่
หืมฟิตปังเลยล่ะอืม
ยิงไปเท่านี้ก็ยัง
อืม
พอดีว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ซ้อมแค่บอลแต่ซ้อมมวยนะครับ
ใช่
ลิเวอร์พูลซ้อมมวยมาด้วยครับ
มันถ่ายกูกูแพ้ เที่ยงสามนาทียังแต่งหน้าอยู่ ยังไม่ไปกันต่อ
ถ้านอนแบบว่าไขว่ห้าง เล่นเชฟขา เอ้ยแล้วคนคนเบื่อเบื่อนอนอะ
เบื่อนอน
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
ลุกยืน
เบื่อนอนเป็นไงพี่
เบื่อนอนเหรอเฮ้ยก็ยืนดิ
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ เบื่อนอนนี่ต้องนั่ง
แล้วถ้าเบื่อนั่งอะ
เบื่อนั่งนี่ก็ต้องนอน อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ตัดเอาตัดเอาใช้ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่
เอา
บ่ายสามสี่สิบสองนาทีกวาดพื้นอยู่ ไปกันต่อ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เจ้าเขาจะไปเก็บ insert พี่ต่อ
อ่าอันถ่าย TikTok กันอยู่ครับเนี่ย
เข้าใจ TikTok กันอยู่ใช่ ฝากติดตามด้วยนะใน TikTok ช่องพี่โนเกียกับช่อง
ได้แล้วได้แล้ว
KL นะ KL TikTok อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับไม่ผ่านไม่ผ่าน
วันนี้ฝากติดตามเพลงรักไม่รักนะครับ
จะร้องให้พี่
ของผม KL กับพี่โนเกียด้วยที่กำลังซ้อมเต้นกันอยู่ ก็ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ ถ้าเป็นสตรีมมิ่งจะชื่อว่าไคริวนะครับ ฝาก ไอ จี ผมไว้ด้วยครับ
จะให้ขึ้นไว้ตรงไหนดีครับ
ขึ้นไว้ตรงนี้ครับ
ตรงไหนครับนี่
บุ๊กไคริวครับ B O O K K A I L L L Z ครับ ขึ้นตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นี่นะครับโนเกีย
อืม ให้ขึ้นตรงไหนครับให้ใครติดตาม
ขึ้นตรงนี้
เบบี้
ตรงไหนตรง
ขึ้นตรงนี้
แดงแดงอ่ะ
นี้ครับ
ใช่
โอเค
ยาดาครับยาดาขึ้นตรงนี้
นี่ครับ
นี่นี่
ที่มันต้องต้องยกยกอัน
ไม่ต้องขึ้น
ไม่มีอะไรไปเลย
เฮ้ยคนนี้ต้องขึ้นแล้วเนี่ย
ต่อแล้ว
ขึ้นตลอดกันเนี่ย
อืมขึ้นตลอดถ้าเติมมาขึ้นตลอด